เมื่อละเด้อจ้ะเมื่อแล้ว เออมาเล่นกระโดนเติบละ เขาเฮือนเขาซ่านผิงไฟก่อนเด้อจ้ะเด้อเนี่ยก็ย่างพาอันย่างผ่านต้นสนอีกละไปจ้ะนี่ละทางมาทางย่างเล่นเนาะค่ะเนาะวันอาทิตย์นี้คนบ้านนี่บ่ขับรถเด้อพี่น้องอ่าจังสิได้เห็นว่าถนนนี่มันแปนเป่าเนาะค่ะเนาะเขานอนจ้ะคนบ้านอันนี้นอนวันอาทิตย์เด้อพี่น้องอืมเขาพักผ่อนอีหลีเด้อพี่น้องอืมเขาบ่รับเขาบ่รับงานพิเศษเฮ็ดจังใดก็บ่รับงานพิเศษ โอ้ยกล่องซะมามั่วแท้เนาะพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังใดล่ะบัดเนี่ยหืม เออ เอาตามนี้เนาะจ้ะเนาะ นี่แหละเออคันเฮามองไปไกลๆมันสิมองยังบ่เห็นเวลาหิมะตกเนาะอืมคันเฮาขับรถกลางคืนเด้อพี่น้องเฮาสิใส่ไฟสูงบ่ได้เลยมันมองบ่เห็นมันมันขาวไปหมดเลยจ้ะอืมเอานี่ค่ะย่างผ่านนั่นน้ำทะเลก็เฮ็ดให้เบิ่งแล้วเนาะค่ะนั่นเห็นบ่อันเพิ่นเป็นแผ่นอ่าน้ำแข็งเด้ออืมเอาขยายให้หมู่เบิ่งอีกก่อน เออก่อนสิบ่ได้เห็นภาพจังซี่เนาะจ้ะ ภาพจังซี่นี่บ่ใครได้เห็นคอย บ่ได้เห็นบ่อยเท่าใดเด้อพี่น้องอืม เอาบัดนี้ เบิ่งพ่อแล้วยังค่ะ เอ่อเอ่อว่าสิย่างลงไปเอ่อชายฝั่งทะเลเจ้าของก็คือสิย่างยากจ้ะอืมก็เลยมายืนถนนทายให้หมู่เบิ่งเนาะจ้ะมามามา เมื่อบ้านเนาะค่ะไปต้มกาแฟกินเนาะพี่น้องเนาะอืมอ่ามากินกาแฟนำกันเนาะเออมาย่างอยู่ในอากาศอ่าใต้บรรยากาศหิมะตกโดนเติบแล้วคือสิหนาวแล้ว อืม มาเด้อเออ มามาพี่น้องอืม งามงามงาม เออ ไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ย่างเมื่อนำกัน ย่างเมื่อนำกันจ้าพี่น้องจ้า พี่น้องเบิ่งสายไฟหิมะเกาะเต็มเออ เอารถมา <laughs> รถมารถมาคาดตั้งแต่ถ่ายรูป ผู้บ่าวผู้บ่าวน้อยๆเป็นตาฮักให้เออเพิ่นยกมือให้อันยืนหลบยืนหลบให้เพิ่นเนาะเพิ่นก็ยกมือให้คนอยู่นี่มีมารยาทจ้ะอืม คนอยู่นี่มีมารยาท เวลาเฮาแอบรถให้เขานี่เขาก็ให้เกียรติเฮาคืนคือกันเขาก็สิยกมือขอบคุณเนาะจ้ะเนาะอืม ไปเมื่อเมื่อเมื่อ เอออย่าอยู่โดนไหลมันหนาวเบิ่งติล่ะพี่น้องใส่เสื้อผ้าอย่างหนาเลยค่ะอืมเบิ่งติล่ะอืมใส่หมวกมากันหิมะอีกต่างหาก เอ้ยปกติเราสิใส่อันหมวกเอ่อ อ่า เป็นขนสัตว์เนาะค่ะคลุมหัวไว้ให้มันอุ่นจ้ะ เออกะใส่หมวกหนาฮ้อนมาเพื่อที่สิบ่ให้หิมะตกใส่ไอ้เอ่อกล้องเนาะจ้ะอืม ไปเมื่อสิฮอดเฮือนแล้วเด้อพี่น้องเห็นบ่เฮือนตั้งโจดโกดอยู่นั่นจ้ะอืมสีขาวๆนั่นเด้อจ้ะอืมตั้งโจดโกดอยู่หั่นล่ะ มา ลื่นค่ะถนนลื่นลื่นนี่หลวงบ้านเด็กอันนั้นอันถนนจังสี่นี่หิมะเปียกเด้อพี่น้องสิเตะให้เบิ่งเนี่ย เออสิเตะหิมะให้เบิ่งเด้อนี่ หิมะเปียกพี่น้อง หิมะเปียกแล้วถนนสิลื่นจ้ะ ถนนสิลื่นขับนี่ลื่นมากเลย เมื่อเช้านี่เลิกงานอันเลี้ยวมันเป็นอันเลี้ยวลงอ่าลงคอยเนาะจ้ะเนาะ รถมื่น เออมื่นเวลาเวลาเฮาขับรถเด้อค่ะเวลาเฮารู้สึกว่ารถมันอ่าบังคับบ่ได้นี่เฮาอย่าเหยียบเบรกจ้ะคันเหยียบเบรกแล้วหมุนเลยอืมรถหมุนเลยเออ รถหมุนติ้วๆเลยจ้ะอืมมันก็สิเฮ็ดให้เฮาตกใจ อ่าคลิปนี้ก็ขอเท่านี้เนาะค่ะเนาะมาฮอดเฮือนแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มาฮอดเฮือนฮอดซานแล้ว ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะที่ติดตาม